มาแล้วครับ ขบวน รถอะไรครับ ดีเซลรางหรือดีเซลเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่ามันออกสถานีกาญจนบุรีนะครับ หรือว่า 910 ดีเซลรางก็ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวรอดูขบวนกันอีกที โอ้ยแดงๆ พอดูแล้วน่าเป็นดีเซลรางครับ 910
1243
ดีเซลราง ดีเซลรางนะหมายเลข 1243 คันท้าย 1110 เอามาแล้ว เดี๋ยวดีเซลเปล่าตามหลังมาครับ อีก 15 นาที ไปแล้ว